ครับสวัสดีครับ คลิปนี้ก็เดี๋ยวจะพามาดูเครื่องหมาย ชุบทองคำขาวนะครับ การดู ชุบทองขาวดูยังไงว่าเป็นทองขาวครับ เดี๋ยวเรามารู้กันเลยวันนี้ ไปพร้อมๆกันนะครับ มา เริ่มกันเลยครับ เอา เอาเป็นแม่นปืนนรตก่อนดีกว่านะครับ อ่าก็ดูไปพร้อมๆกันนะครับ ตัวนี้ตัวนี้ของทางร้านก็จะเป็น ชุบ ทองคำขาวนะครับนี่ครับ ถ้าไม่ชัดชัดไหมเอ่ยถ้าไม่ชัดก็ กราบขออภัยด้วยนะครับ อ่า วิธีการดูชุบทองขาวนะครับก็ หนึ่ง ให้ดูที่น้ำหนักนะครับ น้ำหนัก น้ำหนัก นะครับ สอง ให้ดู สี หรือให้สังเกตในการเหมือนเราใส่ใช้งานนะครับ มันจะเป็นสีสภาพคงเดิมนะครับจะอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีถลอกนะครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยงามครับ สาม ถ้าอยากให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ เข้าเครื่องครับตรวจ หรือถ้าเป็นร้านร้านตรงร้านทองเขาจะมี ปั๊มโลโก้ว่า พี ที นะครับ พี ที Platinum นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ดูดูครับ มาทีนี้ผมจะมาเปรียบเทียบนะครับ เปรียบเทียบ ตัวนี้เป็นทองขาวนะครับชุบทองขาวนะครับกับตัวนี้ ตัวนี้ธรรมดานะครับ ธรรมดาของที่ร้านร้อยกว่าบาทครับ กับตัว ห้าร้อยกว่าบาทต่างกันยังไงครับ มันแทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับนี่ดูครับ แต่ แต่พอเราใช้งานนานๆไปนะครับ ใช้งานนานๆไปตัวเนี้ย ตัวนี้จะหมองบ้าง จะมีรอยดำบ้างรอยถลอกบ้าง นะครับ นี่นะครับ ร้อยกว่าบาทตปสนะครับ นี่นะครับ ครับ นี่ครับ แต่ถ้าเป็นตัว ชุบทองขาวก็สภาพคงเดิมนะครับอยู่ยังไงก็อย่างนั้นนะครับ หรือจะหมองสักนิดก็ไม่แปลกนะครับ นี่ครับ นี่ชุบทองขาวครับ นี่ครับแกะดูเลยดีกว่า อ่า นี่นะครับ กิ๊บกิ๊บสวยๆนะครับ นี่ครับ เอาแบบชัดๆไปเลยครับ อ่านี่ครับตัวนี้ชุบทองขาวนะครับ หมุนเกลียว โอเค ให้ดูหลายๆแบบตัวนี้จะเป็นดาว ดาวนะครับ ดาว ชุบทองคำขาวนะครับ นี่วิบวับครับ สวยงามครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับ พี่ๆท่านใดน้องๆท่านใดสนใจก็ ติดต่อร้านเกษมเครื่องสนามได้นะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สอง เจ็ด สาม ห้า เก้า สอง นะครับร้านอยู่แยกบางนานะครับติดต่อพี่เกษมได้เลยครับ สวยงามครับไอตัวธรรมดาของทางร้านไม่มีนะครับมีแต่ตัว ชุบทองคำขาวหมดเลยนะครับ นี่ดาว นี่ครับ นี่เขาเรียกว่าดาวแปดแฉกครับ นี่นะครับ ดาวแปดแฉกครับวิบวับครับ อ่าต่อไปครับ ต่อไปให้ดูชัยยะดีกว่าครับ ชัยยะ ผู้นำหน่วยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมครับ ดูครับ สวยๆงานเนียนๆครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับผมผมแนะนำนะครับถ้าเกิดลูกค้าจะซื้อนะครับแนะนำให้ เอาไปใช้กับชุดคอแบะ หรือชุดขาวนะครับ แต่ถ้าเป็นชุดวอสี่ไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำเสียดายของครับ นี่ครับ นี่ครับ ครับ เอาต่อไปครับ ยศพันตำรวจตรีครับ ดูงานครับ นี่ครับ มงกุฎครอบครับ สวยไหมครับ งานเนียนๆสวยๆเน้นๆนะครับ ตัวนี้ทางร้านขายดีนะครับชุบทองขาวราคาก็ไม่แรงครับ ไม่แรงจนเกินไปครับ หยิบจับต้องได้ครับ อ่าต่อไปครับ แต่ระดับนายตำรวจบางคนเขาก็จะสั่ง เป็นเงินก็มีนะครับแต่ต้องสั่งนะครับตามค่าของเงินเลยนะครับ อ่ะต่อไปครับเข็มสารวัตรครับ นี่ครับ นี่ครับ งานชุบทองขาวนะครับ เห็นไหมเอ่ย สวยครับ หนึ่งให้ดูที่น้ำหนักนะครับ สอง สองให้ดูสังเกตสีนะครับสีเราซื้อไปใช้เวลาใช้งานวอสี่ไปมันก็จะหม่นจะหมองนะครับ แต่ก็ไม่มากครับนิดนึงครับ แต่ถ้าเป็นตัวธรรมดาก็เหลืองเลยดำเลยนะครับ อ่า อันนี้อันนี้ร้อยตำรวจเอกก็ประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะหนวกหูหน่อยครับรถ ร้านติดข้างถนนนะครับ ลูกค้าก็เลือกเสื้อเลือกไปเลยครับ เอามาดู พันตำรวจเอกดีกว่านะครับผู้กำกับนะครับ นี่ครับ ชุบทองคำขาวนะครับ ชุบทองคำขาวนะครับ นี่ครับ นี่ครับ สุดจัดครับ สวยงามครับ ครับ มีอีกเยอะนะครับเครื่องหมายที่เป็นชุบทองขาว ก็ เอาไว้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับการดู ดูยังไงชุบทองคำขาวนะครับดูยังไง หนึ่งน้ำหนักสอง สังเกต สี สภาพจะคงเดิมนะครับสี อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะครับไม่มีหมองไม่มีอะไรครับไม่มีริ้วรอยขีดข่วนนะครับ นี่ครับ นี่ครับ แต่ถ้าชัวร์ ก็เอาไปเช็คกับร้านทองก็ได้นะครับ นี่นะครับ แต่ผมว่ามันไม่กี่บาทจะไปเช็คเลยดีกว่าครับ <laughs> ยกเว้นเราซื้อเครื่องประดับเราสามารถเช็คได้นะครับตัวนั้น อ่าโอเคก็ ประมาณนี้นะครับถ้าชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า จะเป็นข้อมูลอะไรหรือจะเป็นสินค้าชิ้นไหน ติดตามครับ